ผมบอกพี่ Woody เลยผมได้อยากรวยตั้งแต่เด็กเลย แล้วผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคือถ้าไม่โกหกตัวเองอะอยากรวยทุกคน
ครับ
พี่ Woody ว่าคนติดพนันเลิกยากนะ
พี่ว่าที่สุด
มันช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมัวเมาเลยนะพี่ มันเป็นออนไลน์ใช่ไหมบ่อนเปิด24 ชั่วโมง นั่งเฝ้าหน้าจอผมนะไม่ได้หลับไม่เคยหลับเต็มอิ่มสักคืน
มันเหมือนเป็นการเสพติดนะ
เสพติด โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดพี่ Woody คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้
โรคซับจาง
โรคซับจาง
ครับ
เป็นกันเยอะ
มันคือโรคนี้
จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มี100 ล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น เป็นครั้งแรกที่แขกรับเชิญในวันนี้ผมจะไม่รู้เรื่องราวของเขามาก่อนเลยครับว่าเขาเป็นใครน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราได้รู้กันครับว่าผู้ชายคนนี้ปีเตอร์ The Icon แขกรับเชิญของเรานั้นคุ้มค่าไหมที่เราต้องดู นี่คืออุปกรณ์ที่ผมจะมีเหมือนเขาเลยคือเป็นอุปกรณ์เวทต่างๆเนี่ย
พอดีเพิ่งมาเริ่มเห็นพี่ Woody ก็เลยอยากเล่นมั่ง
จริงหรือเปล่า
จริง
เล่นมานานหรือยัง
ก็เล่นมาได้ประมาณสักปีกว่าๆแล้วครับ
เล่นท่าอะไรได้บ้างปีเตอร์
ก็เล่นผมก็เล่นได้ท่าก็มี squat มีเล่นแขน
โทษนะ
เล่น biceps
เล่นให้ดูได้ไหม
ได้
เล่นให้ดูนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นท่านี้อันนี้แล้วก็
ชัดมากเลยครับชัดมากครับคุณผู้ชม
เล่น biceps
ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นครับ
ตอนแรกเป็นแบบไหน
ก็แห้งๆเลย
แล้วสควอตยังไงเรา
squat เหรอถ้า squat ก็ ต้องยกขึ้นไป
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาครับแล้วก็ ไว้ที่บาร์ แล้วก็ทำ squat ก็แล้วแต่ว่าเราจะยืนกว้างเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเล่นต้นขาหน้าแล้วก็ยืนประมาณตรงๆเนี้ยแล้ว ก็ลุกขึ้น
เล่นกี่เซตฮะ
ประมาณ4เซตจะเล่น4เซต
ครับ
ครับ
เล่นอย่างนี้บ่อยไหมต่อสัปดาห์
ก็เล่นกับทุกวันพยายามเล่นทุกวัน
คำถามคือ เมื่อคุณอยากจะเปลี่ยนหุ่นของคุณ
ครับ
คุณไปซื้ออุปกรณ์เลยหรือเปล่าหรือว่าคิด
ใช่ไปซื้อเลย
ทำทันที
ครับขอว่างก่อนได้ไหมพี่
ได้ <laughs> โทษ เชิญวางเชิญวาง แปลว่าเป็นคนที่รักในเสียงเพลงอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับชอบเล่นกีตาร์
ครับ
และมีชุดกลองอยู่ในนี้ด้วย
ครับ เมื่อก่อน
ตีบ่อยไหม
ตั้งเป็นตรงเนี้ยเมื่อก่อนน่ะคือเคยเป็นห้องซ้อมดนตรีเลย
ครับ
ทำห้องซ้อมบุเลย
ปีเตอร์ร้องไหม
ผมเป็นมือเบส
แล้วร้องเพลงได้ไหม
ร้องได้ครับ
สักเพลงได้ไหมอ่ะจัดมา โอ้โห มันอาจจะสมัยตอนที่พี่เด็กมากเลยนะ Saying I love you is not the words I want to hear from you คือเสียงพี่เนี่ยมันไม่พร้อม มันพังมา7 วันที่ผ่านมา แต่คุณร้องได้ผมรู้
โอ้เล่นไปด้วยร้องไปด้วยยากปกติเป็นนักดนตรีไงเราก็จะเล่น
ก็จะเป็นวงอยู่ทีนี้แล้วก็เล่นกันแต่วันนี้กลายเป็นห้องนอนไปแล้ว
ใช่แล้วก็จะมีใช่ครับ
ตอนอยู่มัธยม
ครับ
เป็นคนยังไง
ก็เหมือนเด็กทั่วไปพี่แต่ว่าก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียน
นั่งหน้าห้องหรือหลังห้อง
ก็ส่วนใหญ่หลังห้อง แล้วก็แบบว่าพากันโดดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเรียนชอบแกล้งครูแกล้งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่แบบพวกเด็ก เขาทำกันแหละ นะครับแล้วก็เล่นแล้วก็ชอบเล่นดนตรีตั้งแต่มัธยมแล้วก็เลยตั้งวงกับเพื่อนเล่นกัน
แล้วพอเรียนจบล่ะ
ก็เหมือนเดิมก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเหมือนเดิม
ทำไมถึงไม่ชอบตั้งใจเรียน
ฟ้าลิขิตให้เราไม่ตั้งใจเรียนว่า
แล้วพ่อแม่เราก็เป็นหมอใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเป็นหมอ
แต่ลูกไม่ตั้งใจเรียน
เรียนเก่งทั้งบ้านยกเว้นผม
เรียนจบทางด้านไหน
เรียนจบวิศวะ
ครับ
ครับก็พยายามเรียนให้มันจบ
เรามาเจอคุณครั้งแรกเนี่ย เราก็โอเคเห็นเลยว่าคุณหน้าตาดีของคุณนี่จะดูเป็นแนวแบบนักมวยใช่ไหม
ครับ
เพื่อนๆเรียกว่าเป็น
เพื่อนบอกเหมือนกรรมกรมากกว่า
พี่ไม่กล้าพูดแล้ว
จริงๆแล้วต้องเล่าย้อนไปเลยว่าตั้งแต่เด็กๆละ คือผมเนี่ยจะมี ความทะเยอทะยานในตัวอย่างหนึ่งผมบอกพี่ Woody เลยผมเนี่ยอยากรวยตั้งแต่เด็กเลย ผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคือถ้าไม่โกหกตัวเองอะอยากรวยทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เชื่อมาตลอด ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นขยันทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันต้องรวยไง ครับตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วผมก็เลยเริ่มทำงานตั้งแต่เด็กๆเลย ย้อนไปตั้งแต่งานแรกที่ทำเนี่ยคือตั้งแต่ม.4 เลย ที่ทำแบบเป็นงานจ็อบนะตอนนั้นก็คือเคยไปเฝ้าตู้สติ๊กเกอร์ไปยืนเฝ้านะได้วันหนึ่ง100 กว่าบาท ไปเช่าวันแรกนี่เลิกดีมาก ครับ มีคนกระโดดฆ่าตัวตายชั้น3ลงมาข้างหน้าผม
โอ้โห
พอมาอยู่มหาลัยเนี่ย เราก็เริ่มทำงานเราก็ทำเรียนไปด้วยแล้วเราก็เริ่มหาอะไรทำเพราะเราก็เชื่อว่า คือเคยเห็นแบบว่าเฮ้ยบางคนแบบ รวยแบบทำงานเสริมแล้วเขามีตังค์ซื้อมือถืออะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กเราก็หางานทำตั้งแต่ตอนปีหนึ่ง นะครับแล้วเนี่ยเพื่อนก็มาชวนว่าเฮ้ยไปทำงานที่ห้างห้างหนึ่งห้างชื่อดังห้างหนึ่งนะครับเราก็ไป
ทำงานอะไรฮะ
ผมก็ไปสมัคร ผมก็งงกับเพื่อนว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่มีวุฒิอะไรเลยแล้วเขาจะรับไหมเนี่ยนะครับก็ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเฮ้ยเองนี่ดู หน่วยก้านดี นะครับพูดจาฉาฉานกล้า เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปอยู่หน่วยปฏิบัติการฝ่ายการตลาดเชิงรุกภาคพื้นดิน
หน่วยปฏิบัติการฝ่ายการตลาดเชิงรุกภาคฟังดูแล้วมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไปแจกใบปลิว
แจกใบปลิว
ครับไปแจกใบปลิวมีรถมารับตั้งแต่ตี 5เลยแล้วตอนนั้นประมาณปี 3 ปี 4เล่นดนตรีตามผับ พอเปลี่ยนละรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยงานนี้ ก็ไม่รวยเพราะตังค์ก็ไม่เหลืออยู่ดี นะครับ ก็มาเล่นดนตรีตามผับ แล้วก็ได้ค่าแรงไม่กี่ร้อย
ครับ
ก็เล่นไปแต่ตอนนั้นมันมีความชอบดนตรีด้วยไง เราก็เลยอยากจะเล่นดนตรีด้วย
แต่ก็ไปไม่รอด
ใช่แล้วก็เราก็มาทำงานประจำ
เป็น engineer
ใช่คิดว่าเราคิดว่าทำตรงนั้นมันไม่รวยแล้วคงสงสัยคงต้องทำงานแบบมีเงินเดือนแบบ เหมือนคนทั่วๆไปครับ ต้องมีเงินเดือน
ก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนไป
ไปเรื่อย ใช่
กี่ปีฮะ
ก็ประมาณ 7-8 ปีเหมือนกันนะคือเราเนี่ยเริ่มแบบรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะแบบ สงสัยทำงานเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้รวยได้ ระหว่างนั้นก็เล่นพนันด้วย พี่ Woody ว่าคนติดพนันเลิกยากไหมล่ะ
ช่วงที่สุด
มันช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมัวเมาเลยนะพี่ มันเป็นออนไลน์ใช่ไหมบ่อนเปิด24 ชั่วโมง นั่งเฝ้าหน้าจอผมนะไม่ได้หลับไม่เคยหลับเต็มอิ่มสักคืน
มันเหมือนเป็นการเสพติดด้วยครับพี่
เสพติด ถ้าพี่ Woody ติดพนันผมมาบอกพี่ Woody พี่ Woody พี่ Woody กำลังติดพนันพี่ Woody จะตอบว่า
ไม่ติดล็อก
เหมือนกันผมก็เป็นอย่างนั้น
พอ Woody มาถึงบ้านของปีเตอร์แม่ของปีเตอร์อยู่บ้านพอดีครับผมก็เลยมีโอกาสได้รู้จักปีเตอร์มากขึ้น ตอนที่ใช้คำว่าเหลวแหลกเลยกับแม่ตอนนั้นเนี่ยมันหนักขนาดไหนฮะ
อ๋อ ก็ที่เราในเรื่องของคือเขาใช้เงินใช้จ่าย แบบว่าไม่ประมาณอะแล้วว่าประมาณตัวเองจะมีเงินใช้หนี้ใช้หรือเปล่าแต่ที่ใช้จ่ายไปเนี่ยเป็นหนี้เยอะเป็นหนี้บัตรเครดิตก็เยอะเป็นหนี้ทั้งเรียกว่ามี
ครับ
จดหมายโนติสยื่นฟ้องเนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
ก็10,000 กว่าบาท
ละไปเปิดบัตรเครดิตแล้ว
ก็เขามาให้ทำให้ผมก็ไม่รู้เขาทำให้เขามาเสนอใช่ครับ
หมายความว่าเขาให้สมัครก็สมัครเลย
ใช่
กี่ใบอะตอนนั้น
3-4 ใบได้
นั่นแหละ
โอ้โหตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ประมาณ22 23
ได้
3-4 ใบเลยแล้วรูดไปกับอะไรปีเตอร์
ก็เสียพนันครับ เล่นพนัน
ออนไลน์
ออนไลน์ ครับ
ตอนนั้นแม่รู้ไหม
ไม่รู้ ปิดเงียบ
กี่เดือนกี่ปีกว่าแม่รู้
ก็นานอยู่เพราะว่า ใบเรียกมันจะมาที่บ้าน
แล้วแม่เห็น
ผมเนี่ย ไม่เห็นช่วงแรกไม่เห็นผมมาแอบดักไว้หมด
เรียกว่าปีเตอร์พนันหนักขนาดไหน
ก็หนักแบบเรียกว่าหมดตัวหลายเท่า
หมดไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็หมดไปประมาณสักประมาณร่วม500,000
อ่าหลังแสน
โอ้โห
เงินเดือนก็10,000 กว่า
แล้ววันที่เข็ดคือวันไหน
มีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยเดินกลับเข้ามาที่บ้าน
ครับ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นคือเราเป็นหนี้นะไม่มีเงินแบบแทบจะไม่มีเงินสักบาทเลยเมื่อก่อนนะมีเครื่องดนตรีเยอะกว่านี้นะพี่ทยอยแอบเอาไปขายแอบเอาไปขายทองแม่ให้มาแอบเอาไปขาย
แล้วก็ไม่ได้บอกแม่
ไม่บอกจนวันหนึ่งเนี่ยแหละ มันก็มีเรื่องกฎหมายนะมาถึงที่บ้าน มาฟ้องร้องให้เราไปขึ้นศาลแล้วแม่เขาเห็นพอดี นั่นแหละทีนี้ว่าแม่เขาคงทนไม่ได้ก็แม่เขาก็เป็นทุกข์ตอนนั้นผมยังไม่สำนึกนะ แต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมกลับเข้ามาบ้านเนี่ยผมไปเจอกระดาษใบหนึ่งวางอยู่ ไปดูปุ๊บผมก็กระดาษอะไรไปดู เป็นคุณแม่เนี่ยเขียนกระดาษไว้ให้ผม
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่บนโต๊ะนี่แหละโต๊ะในห้องนอนนั่นแหละ
เขียนว่า
เขียนว่า อยู่แบบนี้ผมยังเก็บอยู่เลย
โอ้โห ทำอะไรให้พ่อแม่ไม่สบายใจมั้ง ป่านมีความสุขสนุกสนานดีหรือ ดูแลพ่อแม่ ไม่ต้องเพราะพ่อแม่ดูแลตัวเองได้ แม่ทำงานมาทั้งชีวิตเจียดเงินเก็บไว้ พอจะมีเป็นก้อนเล็กน้อยก็ต้องเอามา support ป่านหมด แม่เกษียณแล้ววันนี้ เงินในบัญชีมีอยู่ 20,000 กว่าบาท ทำไมแม่ไม่มีเงิน เพราะแม่เจียดเงินเดือน เงินบ้าน8 ริ้วเดือนละ10,000ผ่อนรถ 14,000ผ่อนหมดก็ขายให้ 650,000 ให้เงินป้าหมดแล้ว เงินเดือนแม่ 55,000 เหลือเงิน ใช้สอน
ส่วนตัว
ใช้ส่วนตัว 30,000 ขอป้าใช้มั่ง เงินพอเหลือเก็บไปไหนหมดใช้หนี้บัตรเครดิตปาน 90,000 ใช้หนี้บัตรเครดิต 30,000 โทรศัพท์เครือข่ายอะไรเนี่ยของปานโทรไปฮ่องกง30,000 แม่ยกให้ทั้งหมด ไม่เอาอะไรแล้ว อ่านแล้วความรู้สึกแรกคือ
รู้สึกสำนึก รู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ว่ามองคนรอบข้างที่ผ่านมาเรามองแต่ความสุขตัวเอง
ครับ
อยากจะทำอะไรอยากจะเล่นอะไรโดยที่ไม่สนใจความเดือดร้อนคนอื่น เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าไม่ได้ละชีวิตนี้ คือจะทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ละ
ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้วันนั้น คุณจะบอกคุณแม่ วันนี้ในวันนั้นว่า
ขอโทษ แล้วก็จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังจะดูแลป้าแม่
กอดแม่หน่อย เราไม่เคยได้พูดกันเลยจริงๆเป็นยังไงความรู้สึกมัน คนเป็นแม่เขียนกระดาษขนาดนี้
ครับ
เป็นพี่นะพี่คง ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วตอนนั้นพี่ คงร้องไห้ขี้มูกโป่ง
อ๋อยังเก็บแม่ไม่รู้เขาเก็บเอาไว้นะเนี่ยแม่นึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรนะเนี่ย
แม่ไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยไม่รู้
เหรอครับ
เนี่ยเพิ่งมาเห็นนี่แหละแม่นึกว่าเขาคงไม่ใส่ใจคงอ่านแล้วก็ทิ้งไปมั้ง
ปีเตอร์โชคดีเพราะอะไรรู้ป่ะคุณมีพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคุณรู้ตัวป่ะในบ้านหลังนี้
ครับ
คุณเคยเห็นไหม
เป็นพระอรหันต์เลย โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดพี่ Woody คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้สิ
โรคซับจาง
โรคซับจาง
ครับ
เป็นกันเยอะ
มันคือโรคเนี้ย
จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มี100 ล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น ของปีเตอร์แล้วก็ดูในบ้านก็แบบโอเคก็ดูเหมือนเป็นคนที่มีฐานะ ปานกลางพ่อแม่เป็นหมอ ก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งชิวๆก็เลยถามทีมงานว่าแล้วมันคนนี้เขาเจ๋งยังไงทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวรู้เองพี่ แล้วก็ได้ จนกระทั่งทีมงานเขาบอกว่าระหว่างที่คุยกันอยู่สัมภาษณ์ไปอยู่ปั๊บทีมงานเขาก็กระซิบ มาที่หูผมบอกว่าตอนนี้เด็กคนนี้จากเดิมที่เป็นผีพนันเนี่ย มีเงินอยู่ในบัญชีเป็น100 ล้าน ผมก็ฮะ จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มี100 ล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น
สำหรับตัวผมเองนะ ผมจะมีหลักการก่อนว่าในการที่ว่า เราจะทำอะไรสักอย่างเนี้ย มันมีหลักเกณฑ์ในการดู จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยคนเก่งๆเนี่ยมีเยอะมากเลยแต่สิ่งที่คนอาขาดเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาขาดโอกาสแค่นั้นเอง เหมือนพี่ Woody อ่ะ พี่ Woody เก่งเรื่องนี้มากๆเลย ย้อนไปก่อนที่พี่ Woody เข้ามาในวงการ
ไม่สมมติไม่ได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้
ใช่ พี่ Woody คิดว่าชีวิตพี่เป็นไง
พี่ก็อาจจะไม่มีวันนี้พี่ก็อาจจะไม่มีวันนี้
ใช่ไหมครับ
ทุกวันนี้คุณทำงานแบบไหนคือ มีออฟฟิศ แบบเดินทางออกไปทำงานในตึกอาคารหรือว่า ต้องไปเข้าออฟฟิศยังไง
ครับ อยากดูออฟฟิศผมไหม
อยากคุณจะพาผมไป
อยากเดี๋ยวผมจะพาไปดูออฟฟิศดูโรงงาน
ได้เดี๋ยวต้องเดินทางไปโรงงานโรงงานที่ประมาณกี่โลจากนี้ไปจะได้ขนทั้งกองถ่ายไปเลย
ครับ ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ครับ นี่แหละ
อันนี้คือออฟฟิศคุณ
เนี่ยออฟฟิศโรงงานพนักงานฝ่ายบัญชี สต็อกสินค้า ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
และผลลัพธ์ก็เป็นร้อยล้าน
แค่นี้เท่าเดียว ครับ
ก่อนที่จะพูดถึงโรงงานงานคุณ จากที่ไม่มีเลยเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ก็รู้สึกว่าชีวิตเรา happy มาก แล้วตัวผมเองนะณจุดนี้ตอนนี้คือผมรู้สึกผม happy
ครับ จากเดิม ดูบัญชีมันศูนย์ ตั้งอีกทีหนึ่งมันมีเป็นร้อยล้าน
ครับ
โห มันช่างต่างจากวันนั้น โดยสิ้นเชิง
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ต่าง
ไอ้คำว่าอยากรวยอะรู้สึกได้ยังว่ามันเป็นยังไง
รู้สึกละ
รู้แล้วว่ารวยเป็นไง
รู้ละ
รวยมันเป็น
รู้วิธีรวยละ
รู้วิธีรวยรวยมันเป็นยังไง
จริงๆแล้ว รวยเนี่ยมันต้องบอกว่า ผมเชื่อว่าพอเรารวยเนี่ยเราจะหมดปัญหาในเรื่องของการเงิน มันไร้ความมันหมดความกังวลในเรื่องการเงินทองไปแล้ว
ครับ
ตัดปัญหานี้ออกจากชีวิตไปแล้ว
ครับ
ถ้าตัดปัญหานี้
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนซะส่วนใหญ่
ใช่ โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดในโลกพี่วูดดี้คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้สิ
โรคซับจาง
โรคซับจาง
ครับ
เป็นกันเยอะ
มันคือโรคเนี้ย
ไหนดูสิ
โรคเนี้ยโรคเนี้ย เนี่ย
ผมดูซิว่าผมป่วยเป็นโรคนี้ด้วยหรือเปล่า อ้าว
พอกันเลย
แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องเผยตรงนี้ก่อนว่าออฟฟิศคุณเป็นยังไงเพื่อคนอื่นจะได้ไปสร้าง ออฟฟิศแบบนี้บ้างที่ได้100 ล้านเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทุกวันนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะรวยเลยจะสำเร็จเนี่ย ขอแค่ว่าเราจับโอกาสให้มันถูก นะครับคุณจะผิดหวังมาแล้วนะกี่สิบอย่างทำนู่นทำนี่กี่สิบอย่างไม่เป็นไรนะแต่ถ้าจับถูกอย่างเดียวเนี่ยมันพลิกชีวิตจริงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้วิธีวิเคราะห์ง่ายๆเลยนะคือ3อย่าง
หนึ่งคือ
เราต้องรู้ว่า สุดยอดความต้องการทุกวันนี้คืออะไร สุดยอดความต้องการก็คือหมายถึงว่าทุกวันนี้ตลาดโลกเขาต้องการอะไรมากที่สุด
สองคือ
ทีนี้เราก็ต้องหาสุดยอดของสินค้า
ครับ
ที่มันตรงกับความต้องการนั้น
ที่จะมาตอบโจทย์ หาสุดยอดสินค้าที่จะมาตอบโจทย์นั้นดังนั้นถ้าผู้หญิงต้องการ เครื่องสำอาง ต้องการชอบแต่งหน้า
ต้องการความสวยความงาม
ต้องการความสวยความงามคุณก็ต้องหาเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ที่มาตอบโจทย์เขา
ใช่ครับ
ที่คุณภาพดีสุด
ใช่ สิ่งที่เราจะทำนั้นนะต้องเป็นนวัตกรรมนี่แหละคือเส้นแบ่งระหว่างความสุดยอด สุดท้าย
ข้อ3คือ
คือคุณต้องมีสุดยอดรูปแบบการตลาดอันนี้สำคัญสุดเลย
มีของดีแต่ไม่มี
ใช่
การตลาด
ครับ
ก็จบ
อันนี้ผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะเคยเห็นสินค้าแบบอาจจะไม่ได้ดีมากหรอกแต่การตลาดเขาสุดยอดเลยโคตรรวย
นี่คือ3สิ่งแล้วคุณเรียนรู้ได้ยังไงขอโทษนะ อยู่ดีๆคุณนั่งสมาธิแล้วคุณเจอเหรอหรือว่ายังไงปีเตอร์ฮะ
ก็ต้องศึกษาหมดเลยว่าทุกวันนี้เทรนด์มันคืออะไร
อันนี้สูตรคุณเปล่า
ครับ
สูตรไอ้3ข้อนี้เป็นสูตรปีเตอร์เปล่า
เป็นสูตรผมที่ผมเอามาจาก หลายๆประสบการณ์ของคนสำเร็จหลายๆคนมารวมกัน
ไม่เราจะได้เรียกบอกว่าเป็นสูตรปีเตอร์ไง
ได้สูตรปีเตอร์ได้
ได้ไหมได้ไหม
จดลิขสิทธิ์
ปีเตอร์บอกพี่ได้ไหมว่าที่ปีเตอร์ทำ business ที่จับอยู่ตอนนี้เพราะลองมาหลายอย่างตอนที่จับอยู่แล้วทำให้ขึ้นมาได้เนี่ยมันคือตัวไหน
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมทำโรงเรียนสอนธุรกิจแล้ว
ครับ ชื่อว่า
The Icon
The Icon สอนยังไง
ก็สอนในการทำธุรกิจออนไลน์ให้ใครก็ได้ นะครับใครก็ได้เนี่ยที่คือมองเห็นอยากหาช่องทางในการทำหรือว่า ทำธุรกิจออนไลน์ทุกวันนี้มันทำยังไง ที่เขายังไม่รู้จะเริ่มยังไง
เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยวงการนี้มันไม่ค่อยมีเลยนะเพราะว่าตอนที่คนยังไม่เล่นออนไลน์คือ10 ปีที่แล้วมันก็ไม่มีถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คนขายของออนไลน์เยอะมาก
ครับ
ทำ business เยอะมากแต่ไม่มีโน้ตฮาว
ครับ ครับ
และบางโรงเรียนก็ไม่สอนด้วย
ครับ
แล้วเราสอนยังไงเราให้ความรู้เขายังไงเรา train เขาหรือว่า
ก็เราก็ train เขานะครับขอให้คุณแบบมีความรู้เอาแค่พื้นฐานก็พอคุณเปิดอินเทอร์เน็ตเป็นทำอะไรเป็นอย่างนี้แหละครับ เรามาสอนหาเงินบนอากาศ
ของเล่นชิ้นล่าสุดนะครับของปีเตอร์ซื้อแถวหน้าปากซอยใช่ไหมฮะอันนี้
แถวตลาด
<laughs> สวัสดีครับ สายการบินไทยแอร์เอเชีย X ยาสีฟันน้ำยินตันนูด อยากเห็นไงของเล่นชิ้นใหม่ของปีเตอร์รถฟารารี่รุ่นนี้แหละครับก็เลยขอเขาไปดูหน่อยไม่ใช่ไปดูอย่างเดียวขอนั่งด้วยครับ นี่ก็คือ ของเล่นชิ้นล่าสุดนะครับของปีเตอร์นะครับ
ครับ
ก็ซื้อแถวหน้าปากซอยใช่ไหมฮะอันนี้
แถวตลาด
<laughs> ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้เพราะอะไร
ผมว่ามันเป็นคือตอนเนี้ยทรงแบบเนี้ยมันเขาเรียกว่าเขาเลิกผลิตละ คือมันไปเป็นอีกทรงที่เป็น458
ผมว่าคนรักรถคงจะชอบคันนี้มากความพิเศษของรุ่นนี้เมื่อกี้นี้ ปีเตอร์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับและ บอกได้ไหมว่าคุณเหยียบหนักสุดเนี่ยเท่าไหร่
ผมขับรถช้าผมขับรถไม่เร็ว
เท่าไหร่
ผมเคยขับเต็มที่ก็180 190เองไม่ค่อยขับเกินนั้น
ฮะ ซื้อเฟอร์รารี่มาขับ180จริงเหรอ
ขับเอาสวยชมวิว
ไม่เคยเหยียบเกิน200เหรอ
ยังไม่เคยครับอันนี้
โอ้โห ผมว่าคุณเอามาให้ผมดีกว่า
ครับ
ผมว่าคุณเอากุญแจมาให้ผมดีกว่า
อ๋อแล้วฮะ
แล้วคุณเอารถตู้ผมไปเนี่ยเห็นรถตู้คันนั้นไหม
อ๋อโอเค
คุณเป็นผู้บริหารคุณต้องไปนั่งคันนั้น
อ๋อ
แต่คนที่มันมีหลายดอกเหลือเกินคุณผู้ชมนี่มันมีหลายดอก
อ้าวมี อาจจะไปคันไหน ครับ
เดี๋ยวผมให้กุญแจรถโฟล์คคุณไปเนาะแล้วเรา swap กัน
ครับผม ครับ
แล้วผมก็จะเอา Ferrari กลับบ้านเพราะว่าผมว่ามันคู่ควรกับผมมากกว่า
ขอร้องนะครับ
ตอนแรกชื่ออะไรก่อนปีเตอร์นะ
ก็ชื่อกรดเฉยๆครับชื่อจริงผมเลย
กด
ผมจะเรียกชื่อกรด
แล้วแม่เรียกว่าปาก
ชื่ออันนี้คือชื่อเล่นไงชื่อจริงชื่อกรดชื่อเล่นชื่อป่านแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเพื่อนเรียกปีเตอร์ มันมีที่มา
ใครตั้งให้
เพื่อนก็เพื่อนๆเนี่ยแหละครับเรียกกันปีเตอร์เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตอนสมัยเรียนเนี่ยมันมีอยู่วิชาหนึ่ง
เออ
ตอนผมเรียนไอทีนะ
เออ
คนเขียนเทคอะที่เป็นฝรั่งอะเทคที่เราเรียนอะเขาชื่อว่าปีเตอร์สปาซอก
เออ
แล้ววิชานั้นเนี่ยผมเนี่ยเก่งสุดมากเก่งมากผมว่าเป็นคนติวเพื่อนๆใน sec กัน
เออ
แต่ว่าพอสอบมาผมติด F เขางงกันทั้งหมดเลย
เออ
ทั้งที่เราเป็นคนติว เพื่อนงงกันหมดเลยมันอะไรวะเนี่ยกาข้อสอบผิดชุดหรือเปล่า
เออ เออ ก็เลยเป็นที่มา
เป็นที่มานะเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเรียกปีเตอร์หมดเลย
ปีเตอร์
ครับ
ผมว่าไอเดียวันนี้ที่คุณพูดออกมาในรายการเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจกับหลายๆคน
ครับ
เพราะว่า Woody เชื่อว่าคงมีหลายคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ แบบไม่มีพลังเลย
ครับ
คือใช้ชีวิตไปวันๆหาเช้ากินค่ำ บางคนเป็นหนี้และอย่างที่บอกว่าเป็นโรคอะไรนะ
โรคซับจาง
ซับจาง
โรคซับจาง
โรคซับจางเราไม่ได้บอกว่าเงินทองที่หามาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ 100% แต่เราก็มันจะแค่บอกว่าไอ้ปัจจัยตรงนี้แหละที่มันสำคัญมากในการ ประทังชีวิตต่อไป
ครับ
ที่บางคนอาจจะไม่เก็ตหรือไม่เข้าใจว่ามันสร้างยังไงได้บ้าง
ครับ
นะวันนี้ปีเตอร์ก็ได้มาแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไอเดียคุณไป
ยินดีครับ
และมัน work มาก
ครับ
ก็อยากให้ติดต่อกลับมา
ครับยินดีครับ
เพราะว่าผมกับคุณนี่แหละจะไปดู
โอเค
ชีวิตเขา
ครับ
นะคุณติดต่อเรามาแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางFacebook อีเมลคุณหาเองแล้วกันแต่ขอให้คุณลงมือทำวันนี้เลย
ครับ
ลงมือทำวันนี้แบบที่ปีเตอร์ลงมือทำนะแล้วก็อนาคตให้เวลาเขาสักหน่อยสักปีนึง
ครับ
แล้วเมื่อธุรกิจของคุณไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคุณไปไกลแล้วอย่าลืมนึกถึง รายการในวันนี้นะครับแล้วก็ติดต่อเรามาเพราะเราอยากจะไปเห็นความสำเร็จของคุณ ตอนที่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ใน iPad ผมก็แบบ เขาก็คงมีความสามารถสูงเนาะที่สอนคนได้เยอะอะไรเงี้ยก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาสอนยังไงก็เลยต้องตามคืออยากไปเห็นกับตานี่คือที่ที่เราสอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็จะแบบไม่มีเป็นห้องโล่งๆเรียนแบบไหนเรียนแบบไหน
ใช่ ก็เป็นห้องเรียน แล้วก็ เขาก็จะมีคนสอนเรียนตัวตัวเลย
ตัวต่อตัว
พี่ Woody เข้าไปก็เรียนตัวตัว
ตัวตัวตัวนะ
ใช่
แต่วันนี้อย่างหนึ่งที่ต้องรู้นะอะไรคือ megatrend ของโลก เอาละฮะ มีคนมานะฮะ มีคนแปลกหน้ามาอยู่กับเรานะจะมาสมัครเรียนกับ The Icon ใช่ไหมครับ พี่ Woody ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้พี่ Woody ด้วยนะ
นั่งไหน
เอาละนั่งไป
นั่งไหนยังไงนั่งไหน
เอาถึงคิวนะฮะของน้องรักของผมพอดีนะฮะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับน้องปีเตอร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
มี นั่งที่นั่ง ringside นะครับ ขอ iPad ผมหน่อยครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย องค์ประกอบของการทำธุรกิจแล้วเนี่ยแน่นอนครับหนึ่งต้องประกอบไปด้วยอะไรครับ ตัวเรานะครับถ้าเป็นธุรกิจทั่วๆไป นะครับในทั่วๆไปเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอีก เวลาเราอยากจะทำธุรกิจเราก็จะต้องเรียกว่า คิดว่าเราจะทำอะไรดีแล้วก็ต้องมีบริษัทถูกไหมครับพูดง่ายๆคือเหมือนกับเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยแหละ นะครับทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยคือในเรื่องของช่องทางการทำตลาดขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ Woody เกิดมาพีครับ
อยากพูดแค่3คำ I love you ทำไมพลังในห้องนี้มันมหาศาลขนาดนี้ ผมรู้สึกได้ถึงพลังชีวิตที่มีอยู่เต็มที่ในตัวเขาครับ มีแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นๆให้ได้ใช้ชีวิตแบบมีพลังพร้อมๆกัน ขอบคุณปีเตอร์ The Icon ครับ ที่จบรายการแล้วคงเป็นไอคอนในใจใครอีกหลายหลายคน ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย